สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆทราบหรือยังคะว่าตอนนี้ Facebook ออกฟีเจอร์ใหม่ ให้เราสามารถใส่เพลงในโปรไฟล์หรือว่า สตอรี่ของเรานะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชันปัจจุบัน ให้เพื่อนๆไปอัปเดตเป็นเวอร์ชันปัจจุบันกันก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเพิ่มเพลงหรือว่าใส่เพลงให้กับโปรไฟล์ Facebook รวมถึงสตอรี่ของเราเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Facebook นะคะ คลิกไปเลยค่ะ อยู่ในหน้าหลักของ Facebook ให้เพื่อนๆเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ของเรานะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ในส่วนหน้าโปรไฟล์ให้เลื่อนลงมานะคะ อ่า เราจะเจอกับคำว่าเพลงตรงนี้ ให้เลือกเพลงนะคะ มาถึงหน้านี้ถ้าเรายังไม่มีการแอดเพลงเข้ามาจะเป็นหน้าว่างนะคะ เพื่อนๆยังไม่ต้องตกใจ ก็ให้เราคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีเพลงให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ รวมถึงจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาเลือกตามหมวดหมู่ตรงนี้ได้ หรือว่าเราจะค้นหาเพลงตรงนี้ก็ได้นะคะ หากว่าเพื่อนๆต้องการที่จะฟังเพลงไหนใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาคลิกตรงนี้นะคะ
อยู่คนเดียวก็
แล้วก็หากว่าเพื่อนๆต้องการที่จะแอดเพลงนั้นเข้าไปที่โปรไฟล์ของเราใช่ไหมคะ ก็ให้มาคลิกตรงนี้ตรงหน้าบทเพลงตรงนี้นะคะ เขาก็จะคลิกเครื่องหมายถูกให้เรา แล้วก็กด back ออกไปนะคะ อ่า ถ้าตรงนี้ของเพื่อนๆคนไหนยังไม่ขึ้น มาอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ใช่ไหมคะ ให้เรามากด refresh สักครั้งสองครั้งนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมา มาที่เพลงเหมือนเดิมค่ะ เขาก็จะขึ้นมาให้เราแล้ว ต่อมาวิธีการใส่เพลงให้กับโปรไฟล์ของเราก็คือเพื่อนๆมาสังเกตที่จุดตรงนี้นะคะ จุดสามจุด ก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ ปักหมุดไปยังโปรไฟล์ค่ะ อ่าเดี๋ยวลอง back ออกไปนะคะ เลื่อนตรงหน้าโปรไฟล์ของเรา เราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ เพลงเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ให้เรา เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ ตรงนี้
อยู่คนเดียว
อ่า ปุ้ยขอปิดก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์อะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นวิธีการใส่เพลงหรือว่าเพิ่มเพลงให้กับหน้าโปรไฟล์ของเรา เดี๋ยว back ออกไปก่อนนะคะ เราสามารถมาลบหรือว่ามาเปลี่ยนเพลงตรงนี้ได้นะคะ ตรงจุดสามจุดตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ถ้าต้องการเปลี่ยนเพลงก็มาเลือกตรงนี้นะคะ แทนที่เพลงตรงนี้ค่ะ อ่า แล้วก็มาเลือกคลิกตรงเพลงที่เราต้องการตรงนี้ค่ะ ระบบก็จะเปลี่ยนเพลงให้เราแล้วใช่ไหมคะ หากว่าเราต้องการลบก็ให้มาที่จุดสามจุดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาเลือกที่เลิกปักหมุดจากโปรไฟล์นะคะ ตรงนี้ อ่า เขาก็จะลบเพลงในหน้าโปรไฟล์ของเราออกไปค่ะ สำหรับสตอรี่ก็เหมือนกันนะคะ ให้เพื่อนๆมาเพิ่มตรงนี้นะคะ เพิ่มลงในสตอรี่ค่ะ แล้วก็มาเลือกเพลงตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะว่าเพื่อนๆต้องการชอบเพลงตัวไหนใช่ไหมคะ ก็มาคลิกได้เลยนะคะ
เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไป
เราสามารถมาเลื่อนตรงนี้ได้นะคะ ว่าต้องการให้เขาโชว์ท่อนไหน สามารถมาเล่นฟังก์ชันตรงนี้ได้นะคะ ที่เป็นแถบตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อมาก็ให้เรามาเลือกที่เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ เราสามารถมาตกแต่งพวกสติกเกอร์ ข้อความหรือว่าเส้นต่างๆ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเราตกแต่งเรียบร้อยแล้วก็ให้เรามาเลือกที่แชร์ไปยังสตอรี่นะคะ ตรงนี้ เท่านี้ค่ะ ระบบก็จะแชร์เพลงที่เราเลือกอะค่ะ ไปที่สตอรี่ของเรานะคะ เดี๋ยวเรา back ออกไปที่หน้าหลักนะคะ ตรงนี้ อ่านี่ค่ะ คือสตอรี่ที่เราใส่เพลงเข้าไปอะค่ะ เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะคะสำหรับฟีเจอร์ใหม่ในการใส่เพลงให้กับโปรไฟล์แล้วก็สตอรี่ Facebook ของเราอะค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ